สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสวนที่รักการปลูกผักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับสวนผักหลังบ้านของเราที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการปรุงดินแบบเร่งด่วนค่ะ แบบไม่ต้องหมักสามารถปลูกผักได้เลยอะค่ะ มีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ดินที่เราใช้ปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดินเก่าที่เราเคยปลูกผักมาแล้วค่ะ ก็เอามาพรวนดินค่ะ พรวนดินให้ร่วน แล้วก็ตากแดดไว้ เพราะว่าดินเขาจะมีความชื้นช่วงหน้าฝนค่ะ แล้วก็ตากแดดไว้ นี่ค่ะ ความชื้นของเขา ข้างล่างก็จะเป็นดินเก่านะคะ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นดินใหม่ค่ะ ดินที่ซื้อมา เราจะเอามาผสมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นดินใหม่ที่ซื้อมาก็เป็นดินตามร้านขายอุปกรณ์เกษตรทั่วไปอะค่ะ เนี่ยเป็นคอมโพสที่เขาทำไว้แล้วอะสำหรับปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ปลูกได้ทุกอย่างค่ะ นี่คือลักษณะ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่จะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปผสมกับดินที่เราจะปลูกผักกันนะคะ ตักออกไปเลย ส่วนวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะทำให้เราประหยัดดินนะคะ แบบนี้ไม่ต้องซื้อคอมโพสต์บ่อยๆ ปลูกผักกินเองพื้นที่น้อยๆเราทำเองค่ะ ไม่ต้องซื้อเขาบ่อยๆ เปลืองตังค์เก็บเศษใหญ่ๆที่ยังไม่ย่อยสลายออกนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากับดินที่เราผสมไว้อะค่ะ ส่วนอันนี้ที่เพื่อนเห็นนี่จะเป็น ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ปุ๋ยคอกอัดเม็ด เดี๋ยวเราจะ ทำการผสมลงไปในดินค่ะ ดินที่เราจะปลูกผัก เสร็จแล้วเราจะทำการรดน้ำนะคะ รดน้ำตาม เพื่อให้ปุ๋ยเม็ดเขาละลายค่ะ ดินเราจะเช็คความชื้นนะคะ เช็คความชื้นด้วยการกำดินดูนะคะ ถ้าเป็นก้อนติดกันไม่ร่วงถือว่าโอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกลบด้วยฟาง
เสร็จแล้วเราจะคลุมทับอีกทีด้วยฟางแห้งนะคะ ฟางแห้งนี้เราจะหาซื้อตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์การเกษตรค่ะ
กลบฟางเพื่อควบคุมความชื้น
เรียบร้อยค่ะ การปรุงดินแบบเร่งด่วน ไม่ต้องหมักปลูกผักได้เลยนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ